ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนคุณปู่แปลกไปนะ
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะ เช้านี้เราไปช่วยคุณปู่ดูแลสวนไดโนเสาร์กันไหมตาต้า
ไปสิ เดี๋ยวฉันชวนพี่ตีตี้พี่โตโต้ไปด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันไปชวนเจน
วันนี้เราไปช่วยคุณปู่ดูแลสวนไดโนเสาร์กันนะ
ไปไปไม่ได้ไปช่วยคุณปู่หลายวันแล้ว
พี่ไปด้วย อยู่ใกล้คุณปู่แล้วได้ความรู้
ไปช่วยคุณปู่กันไหมเจน
วันนี้ฉันยังไม่อยากไปน่ะ วันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
สวัสดีค่ะคุณปู่
โอ้ สวัสดีเจน แล้วก็ตาต้าตีตี้โตโต้
เพิ่งเคยได้ยินคุณปู่ไอ คุณปู่เจ็บคอหรือเปล่าคะ
โอ้ ก็คันคอนิดหน่อยนะ ไม่เป็นอะไรหรอก ขอบใจที่มาช่วยปู่นะ
เอ๊ะ เจ้าทีเล็กซ์ก็ไอเหมือนคุณปู่เลย
คุณปู่ไอดีขึ้นนะคะ ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้
ปู่เพิ่งดื่มน้ำไปเอง ปู่ไม่เป็นไร เห็นไหม ปู่ยังแข็งแรงอยู่
ปู่กับเจ้าทีเล็กอาการเหมือนกันเลย
ใช่ น่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกันนะ
เป็นไปได้ว่าเจ้าทีเล็กซ์ป่วย แล้วแพร่เชื้อใส่คุณปู่ก็เลยไอเหมือนกัน
อ้าว ไหนเจมบอกว่าไม่อยากมา
ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว สวัสดีครับคุณปู่
สวัสดีเจมส์
คุณปู่ไม่สบายหรอครับ
แค่คันคอนิดหน่อยนะ
เราพาคุณปู่ไปหาหมอกันเถอะ
ไปให้หมอตรวจหน่อยนะครับคุณปู่ ถ้าติดเชื้ออะไรจะได้รักษาแต่เนิ่นๆ
เดี๋ยวผมกับตาต้าดูแลสวนไดโนเสาร์ให้ครับ
ไปก็ไป
เหวอเจ้าทีเร็กซ์เป็นอะไรเนี่ย
อืม มันกระโดดใหญ่เลย แล้วคุณปู่ก็กระโดดเหมือนทีเล็กซ์
ต้องใช้สมุนไพรทำให้มันสงบ ได้มาแล้ว
พี่เอาไปใส่ปากทีเล็กซ์ให้ อึ๊บ
อ้าว คุณปู่หมดสติไปพร้อมกับเจ้าทีเล็กซ์เลย
คุณปู่อย่าเป็นอะไรนะครับ ทำยังไงดีล่ะ
เจมส์ช่วยพี่ประคองคุณปู่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องประคองหรอก ปู่ลุกขึ้นเองได้แล้วเห็นไหม
คุณปู่ไม่ไอแล้วนี่
ใช่ไม่คันคอแล้ว ทีเล็กซ์เป็นยังไงบ้าง อ่ะดีขึ้นแล้วนี่
คุณปู่มึนหัวหรือเหนื่อยไหมครับ
ไม่เลย ปู่สบายดีแล้ว
แต่ถึงคุณปู่จะไม่เป็นไรแล้วก็ยังต้องไปหาหมอนะครับ
ใช่ไปให้หมอตรวจหน่อยนะครับเจนกับเจมไปด้วยกันเร็ว
พี่ว่าคุณปู่อยู่กับทีเล็กซ์มากๆก็เลยสื่อถึงกันได้พอทีเล็กซ์ป่วยคุณปู่ก็ป่วยตาม
ตาต้าก็คิดแบบนั้น
เมื่อมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยน้องๆก็ต้องให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ